สวัสดีครับ ทุกคนก็อยู่กับผมในเกม Garena Free Fire ครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวชุดนี้ครับผม เป็นชุดของสายฟรีกึ่งเติมครับผม ซึ่งผมได้ฟรีครับผมไม่ได้เสียเพชรกับเพชรเลย นี่ครับผม มันชื่อชุดว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ นักบวชหน้ากากเหล็กโหนักบวชหน้ากากเหล็กชื่ออย่างยาวครับผม มา ซึ่งวันนี้ ผมได้ไปเชิญเพื่อนหนึ่งคนครับผม ผมจะมาลองเปิดกล่องแล้วผมว่าจะเกลือไหม <laughs> มันไม่บอกเปอร์เซ็นต์นะผมว่ามันสุ่มได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์ถึงได้ แต่เป็นคือน่าจะได้เกลือผม ไม่เป็นไร ไม่ลองไม่รู้ โอเครู้แล้วเกลือ ไม่เป็นไรครับผม สุ่มอันนี้ให้เกลือก่อน แล้วอันต่อไปเผื่อจะไม่เกลือผม สิ่งที่ผมอยากได้สุดคือ กินพังกวินครับผม เอาไปสีทองครับผม หรือว่าลมก็ได้ หรือว่า skin ผมไม่เอาแล้วกัน อันนี้ผมมี AK แล้ว หรือว่าก็เอากระเป๋าก็ได้ผมน่ารักดี หมุนเลยแล้วกันครับผม มา ไม่ต้องบอกอีก ไปต่อไป
นักเรียนชั้นป
ขอ skin เพนกวิน
.5 จัด
ฟึบ
ทำแผนผัง
โอ้โห
ที่ตั้งบ้านของ
เกลืออยู่ดี
จอย
เพนกวิน
และบ้านของต้าดังนี้
โอเค
บ้านต้า บ้านจอย
ได้รางวัลปลอบใจเป็น เพชรคืนมา3เพชร
จากข้อมูล
ถือว่า ถือว่าดีครับผม โอเค พอปลอบใจได้อยู่
ก เป็นการแสดงด้วยมือ
เล่มนี้ก็ถือว่าสวยครับผม รีวิวเล่มนี้ไปด้วยเลยแล้วกัน ได้ airboard ได้ทั้ง airboard ได้ทั้งร่มดีเหมือนกัน โอ้ต่อไป49เพชรครับผม ประมาณ 50 เพชรครับผม
เป็นการแสดงด้วยลายมือ
50เลยแล้วกัน50
ค
เฮ้ย
เป็นการแสดงด้วย
สุ่มข้างไหนก็เกลือ
เส้นตรง งเป็นการแสดงด้วยเสียงของเส้นตรง
โอเคครับผม ตอนนี้ผมพร้อมในการทำคลิปแล้วครับผม ไปเลยดีกว่า โอ้ย รอค้นหาห้องเจอก่อน โอเค ผมตัดคลิปปุ๊บ แบบว่าครับผม แบบว่ามันไปปั๊บเลยครับผม มาได้ถึงจังหวะเลยครับผม ตัดคลิปปุ๊บมาปั๊บ หมายถึง อะไรล่ะ หมายถึงการรอผมเข้าเกม เฮ้ยเพื่อนผมดาวผม เดี๋ยว เฮ้ย โอเค ผมรีบซ้ำเลยครับผมอุ้ย ลืมเปิดวง skill อีก อุ้ยมัน ล็อกตัวดาวผม อุ้ย โอเค อุ้ยเหลือตัวเดียวผม ทันยาลิกิโอแตกครับผม ทันยาลิกิแตกแล้ว เสียดายครับผมเมื่อกี้มันล็อกตัวดาว เลยแตกเลยครับผม เราจะออกเสียง S ทำไมเนี่ย ไม่เป็นไร วันนี้มารีวิวชุด ไม่จำเป็นต้องเล่นโหดก็ได้แต่ความจริงอยากชนะอยู่หรอกนี่มันหมดแล้ว โอ้ ไม่ครับ นะ ผมจะเอา Research Eagle เอ้ย เห็นสังเกตนะผมว่ามันมีสมุดตรงเอวครับผม ถือว่าเฟี้ยวมากครับผม เอาเฮ้ย เบิร์สอุ้ยอุ้ยอุ้ย แตกครับผม อุ้ยมันซ้ำเลยครับผม โอ้ ถูกยิงยังไงล่ะเนี่ย โอ้ยยังไงโอ้ย อุ้ย โอ้ดีนี่ครับเนี่ยที่เขามี นาคน้อยครับผม อยากรู้ว่าผมว่าได้มาจากไหน
เดี๋ยว ไปอีกรอบก่อนเดี๋ยวมาใหม่
ชื่อสัตว์เลี้ยง ชื่อสัตว์เลี้ยงนี่เพราะมากผม ใครเป็นคนตั้งให้เนี่ย อันนี้ไม่น่าถาม อะไรที่ควรถาม โอเค นั่นแหละ นั่นแหละ ทำมาเลย ปืนลูดนั่นแหละเพื่อน นั่นแหละเพี้ยน ปุ๊บปุ๊บนี่โอ้โหเพื่อนโชว์สเต็ปครับผม สเต็ปเทพ ปึ๊บโอ้โหแตกครับผม โอ้จังหวะนี้ครับเราจะเข้าชาร์จแล้วเป็นไรโอ้โห มันมีการหักหลบไม่ครับผมแตก โอ้โห อย่างกับการแข่งขันโปรลีก การเชียร์เนี่ย คนภาคนี้ก็เหลือเกิน เชียร์ได้ว่า ดูเด็ดเผ็ดมัน มา ตานี้ผมขอเล่นเป็นปืนฟาร์มาร์ครับผม ถามว่าอะไรเพราะมันถูกครับผม ความจริงผมก็อยากเล่น AK ครับผม โอเค โอเค ดูก่อนว่าผมว่าศัตรูมันอยู่ตรงไหน วิชาเหลี่ยมผมไม่รู้ร่ำเรียนจากใครมา เอ้ย เฮ้ยคือเขาขึ้นมาข้างบนครับผม อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เจ็บนะครับเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยแตกครับผม อุ้ยใครก็ได้มาชุบหน่อย โอ้ยมาทางนี้มาทางนี้ นั่นแหละครับผม เราทีมเดียวกันครับต้องช่วยกัน อุ้ย เอาไงดีเต้นรอก่อนแล้วกัน เต้นแล้วก็พันยาไปด้วย นี่จะพิ้วไปไหนนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกครับผม รีบเข้าชาร์จเลยนั่นแหละนั่นแหละ ชาร์จเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก โอเคครับผม มีเพื่อนดีอย่างนี้ผมก็ภูมิใจครับผม เพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ฟาร์มาร์ ว้าวเฮ้ย ซื้อเห็ดให้เหรอขอบคุณมาก thank you เอาปรับวง skill เผื่อที่ผม โอ้คิดถึง patch เก่าเลยที่มันจะมีเวลาใช้วง skill ผมก็จะเห็นวง skill ตัวเองครับผม แต่ patch ใหม่ไม่เห็นนะผมโอ้เสียดายผมเลยไม่รู้ผมว่าผมปรับเป็นโหมดไหนแล้ว มันสังเกตได้ก็จริงครับแต่มันสังเกตไม่ค่อยมันสังเกตยากครับผม อุ้ยใครยิงนะใครยิงหัวหน้าแคน กล้ายิงเหรอโอ้ยเห็นเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ ผมจะไปยืนเดือเลยครับผมไม่งั้นหัวโยก ผมจะไม่ไปยืนแต่ว่ายืนโง่ๆผม อุ้ย อุ้ยโอ้โหมันเล่นซองควงผมสู้มันสู้มัน โอ้เก่งมากเก่งมากผม ซ้ำมาเลยซ้ำมาเลย โอเค ระเบิดสูตร <laughs> โอ้ยไม่มีคนโดนเลยเหรอใช้ระเบิดสูตรตั้งเยอะ โอ้เหมือนว่าเอ้ย ไม่ไหวมั้ง อู้ โอเคครับผม นะ โอ้โหโหดมากครับผมหัวหน้าแคนสมแล้วครับที่เป็นหัวหน้าแคน เก่งจริงๆ โอ้โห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 สเต็ปพิวนั้นได้แต่อันใดมา โอ้เดี๋ยวโอ้โห ตานี้ดูเด็ดเผ็ดมันมากครับผม วันนี้ มารีวิวชุดหรือว่ามันมาเชียร์คนเล่นเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะผม ไม่รู้ นี่มาทำคลิปหรือมาเชียร์คนอื่นเล่น อ้าวเฮ้ย มีการให้ FG ด้วยครับผมอ้าว ไม่เห็นมีคนบอกเลยว่าซื้อเกาะให้ จะได้ไม่ต้องซื้อเองโอ้โหเอาโอ้ให้กระสุนปืนด้วยครับผมโอ้ดีมากเลยครับ โอเคมี118นั่นก็พอครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ชาร์จแล้วผมใช้เน้นไกลครับผม โอ้ย วิชายิงว่าว อุ้ย โอเคแตกครับผม เฮ้ย ยังไม่ดันยังไม่ดัน โอ้ยเสียง ทึกโคมโคมมากเลยครับผมทึกโคมไม่ใช่เหรอ ไม่มาเป็นคลื่นเลยไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ลงเลยโอ้โหเดี๋ยวนะ หมอพันยาก่อน แล้วก็เต้นรอ อายอ โอเคตานี้น่าจะ ตานี้ง่ายพอสมควรนะผม โอ้โหตานี้ชิวๆครับผม ก็ดูจากทรงครับผมน่าจะชิวๆ โอเค เฮ้ยได้ไงครับผมอยู่ตรงนั้นผมเห็น มาตัวนี้ผมขอจัดการเอง
เห็นไหมกินไหม
ยิงปิดคลิปครับผมยิงปิดคลิป ตัวนี้นะนี่หัวแตกครับผมโอเค ขอเพื่อนว่ายิงปิดคลิปได้ยิงปิดคลิปเลย แค่นี้ครับผมสำหรับการรีวิวชุด นักบวชเกาะเหล็กครับผม เกาะเหล็กชุดเหล็กก็ดูผมจำไม่ได้